มืดคนเดิมมาแล้ว
อ่า มาอีกแล้วเหรอ
もっと駆け抜けてゆけ。信じてるものその胸に抱きしめて。真実はいつだって一つだから心の声を感じて。揺るぎない気持ちを掲げて明日への兆しをつかめ。
อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่มือครับสวัสดีเซ็กซี่ดูด
Sexy Dude สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาอีกแล้วโอ
Sexy Dude กับ้คนเดิมครับคือภาษาอังกฤษมันแบบว่า dude dude แบบก็เหมือน you นั่นแหละแต่แบบ dude dude
เออ
พอมาอ่านแบบไทยมันแบบ dude dude <laughs> ดูดอะไร ไปนะอ้ายไอตัวเดิม
เอาจริง
ไอ้นี่แหละลูกพี่มันนะ
มึงดูกูดิ ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
มันต้องเขาต้องมาแล้วเพราะว่า
วันนี้
ช่องเรานี่ยังไม่มีสมาคมคนอื่นที่เขาเล่นการ์ด
เออยังไม่มีครับเออมีแต่มีแต่พี่มืดกับจานแนว
รายการรายการนี่ต้องแบบมาประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Discord
เออลิงก์ลิงก์
เอา
Discord ใครอยากจอยจอยมาเลย
เราเน้นอะไรดีครับเราเน้นเริ่มก่อน
อืมถูกใจผมอะเน้นจั่ว ชอบจั่ว
ชอบจั่วว่ะ คุณรุ่นชอบจั่ว
เฮ้ย
นี่เราต้องเราต้องขู่ขู่ประธานไว้ก่อนเลย ดู <laughs> อะไรวะเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ นี่นายพาคุระเรียวงั้นเหรอ อ้าวจบเทิร์นแค่นี้นั่นเหรอ
เออ <laughs> มาแค่นี้อ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโจ จบแล้วแหละ ขออัญเชิญ ปีศาจแห่งความมืด ฮ่าฮ่าคนไหมล่ะคนไหมล่ะ
อืมมาแล้วตรงนี้
และขอเรียก เสาหลักโรงเรียนขึ้นมือ ขอใช้การ์ดเฟสมันเสาหลักโรงเรียน ไม่ทั้งเบี้ยวทั้งตรง
<laughs>
แน่นอน องครักษ์ผู้ภักดีของฉัน
มาแล้วว่ะ
โอ้ยไม่ใช่ดิองครักษ์มันอีกตัวองครักษ์มันต้องบูชายันมันมียศ อันนี้มันขี้ข้า
มียศ
ออกมาจงออกมาขี้ข้าผู้ภักดี และสังเวยขี้ข้าผู้ภักดี จงออกมา เฮ้ยจักรพรรดิแห่งสายฟ้าฮามอน นี่เอฟเฟกต์ของต้นไม้พาราไดซ์ ฟอเรนพาราไดซ์ เมื่อมีเทพอยู่บนสนามสามารถจั่วการ์ดได้สองใบ
อืม
ขอเซตการ์ดสองใบไม่บอกเลยว่าเป็นการ์ดอะไร
ฉันขอเซตการ์ดกับดักสามใบ
ผู้ชายคนนี้เคยดูเอลจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ฮ่าฮ่า
<laughs> ไม่บอก
เออ เฮ้ย
ไม่บอก
เอ้ ยเราจะให้นายแบบได้ feel ความรู้สึก duel ในอนิเมะ จงเอา life life point นายอ่ะ แปดพันมันเยอะไป หามันนี่ไง อืม
อืม
อุ้ยอีกตัวน่าจะโจมตีด้วยเมื่อกี้ลืมเลย
ตัวอะไร
ตัวพลังศูนย์นี่ไง
โอ้โหเยี่ยมมามือเน่าเลยตอนนี้
A few moments later.
ขอสังเวย ปีศาจแห่งความมืด นี่องครักษ์ผู้ภักดี
แข็งพักดีวะ
ขอใช้องครักษ์ผู้ภักดีเพื่อสังเวยสังเวย จงออกมาซะ ได้เวลาของนายแล้ว
เทพปีศาจดวงตาราบิเอล
จักรพรรดิแห่งปีศาจราเบียล
พวกพรรคเพื่อไทย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ไปไปไปการเมืองแล้วไม่ใช่แล้ว ตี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 แล้วไม่ใช่แล้ว อยู่ดีไปการเมืองซะงั้น
ผิดเรื่องผิดเรื่อง
เอ้ย กับเทิร์นเราจะเก็บนายไว้ก่อนเราจะ
คนตัดมึงตัดตัวนี้ออกเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ตัดตรงนี้ตีตีเลย
เฮ้ย
แน่
แล้วประเด็นคือมือเน่านะฮะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่อย่าไปอย่าไปฟังก่อนฟังก่อน ฉันน่ะไม่ใช่พรรคเพื่อไทยดูดิ ฉันมีแต่ monster เร็วๆทั้งนั้นฉันต้องพรรคลุงตู่ อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
พลัง
อย่า อย่า มือฉันอุตส่าห์ไม่เน่าอย่า
พลัง โอ้มือ
พลังงั้นเลย
มือเฮีย
นายบังอาจ
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
อ๋อฉันเป็นประธานโรงเรียนนี่
เอาวะ อันเรียน
ขอเปิดที่หลัง ประธานโรงเรียนชอบจั่ว
มา
ประธานโรงเรียนยังประธานโรงเรียนยังมีกล้ามบึกบึกอยู่นะ
ลงมาแล้วคนเนี้ย
หาคลิปหาคลิปมาแปะให้ด้วยล่ะหาคลิปมาแปะให้ด้วยล่ะประธานบึกกล้ามบึกอะ
<laughs> ในที่สุดฉันก็ได้กลับมา ความหนุ่มแบบนี้ มีร่างกายแบบนี้ <laughs>
กับบึก อ่ามาแล้วว่ะวันนี้
อืม ยาวยาวตะแก่ยาวตะแก่ในหลอด <laughs> ในหลอดแท่งน้ำมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพอินเสิร์ตตะแก่ <laughs> จบคืนไอ้เนี่ย
อืม ออกการ์ดสองใบงั้นเหรอ draw ฮ่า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  ฮ่าให้นายเจอพลังของจริง ขอเซตการ์ดหมอบสองใบไม่หมอบที่เดียวกันด้วยจบ turn
กับดักทำงาน ไม่เท่ารีเฟกกลาม
อืม อ่า งี้งั้นเหรอ
ออกมา ก็ใช้สลามเป็นเครื่อง จะบอกว่าเป็นเครื่องระเบิดก็ไม่ใช่เหี้ย เป็นตัวฟิวชั่นแหละ อ่ะ ก็สลาม เด็กกล้าม
โอ้ ดักทำงานสายฝนแห่งความหวัง
หลวงของพ่อ
ความหวัง อ่าเมื่อกี้แบบ กี้ตามเมื่อกี้นี่มือแบบโคตรบลิดนะมือโคตรเน่า เพราะงั้นเอานี่ไปก่อน <laughs> ต่อยกันได้เปรียบ อือก็เอาบิลิกมาต่อย
อ่า โอ้ไม่นะร่างกายฉันเริ่มกลับมาเหี่ยวแล้ว โดนแอทแทกที่
เหี่ยว
เฮ้ย
มองแค่หนึ่งใบแล้วจบเทิร์น
ไข่บับบอย มีแค่นี้เองเหรอฉันจะโชว์อะไรให้นายดูนะ ขอเปิดการ์ดกับดัก เมทัลสลัม <laughs> คุณไหมล่ะขอใช้การ์ด ไรเจนกิ
โอ้ ไลกิ
<laughs> คุณไหมล่ะให้นายดูอะไรบางอย่าง ออกมาเมทัลสลามไอ้เหี้ยอะไรเรียกชื่ออะไรว่าชื่อลืมแล้วไม่
มาแล้วว่ะ
หยิบก๊อตสลาม
ฟอร์มเดียว
นายทำอะไรฉันเมื่อกี้ นายทำอะไรฉันเมื่อกี้ ไม่
นี่ช่วยไม่ได้ การ์ดกับดักทำงาน บาเรียศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force
มิราโฟด
โอ้ attack โอ้ไม่นะเออ
พลังของการในประมาณนี้
โอ้ย มาอย่างงี้กันเหรอแต่ประกาศส่งก๊อตสลามฉันลงสุสานกันเหรอ
อันนี้จะลงเหมือนกันนะ จัว อืม เมากันหนึ่งใบ จบคืน <laughs> ชีวิต อนาถาเรียน
ฉันขอ มอบการ์ดกับดักหนึ่งใบ จบเทิร์น
จัว เอ้ย โอ้การหลุดมือ
โอ้ไม่นะ Extreme Fire ทำงาน
เปิดเปิดปืนสังขารด้วยกัน
Hyper Blitz
เปิดปืนสังขารด้วยกัน
เอ้ย โอ้ไม่นะ
เนี่ย
โอ้ไม่ แก
บอกว่า
บังอาจ
ไม่เท่ารีเฟกซ์ลาม
มาอีกแล้ว โอ้ไม่นะ
ออกว่า ก็อดลาม เยี่ย
เออมาอีกแล้ว
มันจะไม่พอหรอก ใช้ก็อดลามสองมือจงมา เทพ
U R L Z F K T
จงขยับตัว มังกรปีกเทพรา
เพื่อชัยชนะของข้าจงขยับตัวมังกรปีกเทพรา นี่ละคือมังกรปีกเทพรา
เฮ้ย โอ้ไม่นะ ปิดห่อพลังแค่สี่พันงั้นเหรอ โอ้ยฉันยังพอหายใจต่อได้
สี่พันนี่ก็มากพอเอานี่ไปกิน God Red Cannon
เฮ้ย
อี
เอื้อ อ่า
จบเทิร์นแค่นี้
โอ้ โอ้ไม่นะ ฉันเหี่ยวแล้วโอ้ โอ้ไม่นะมือเน่า จะเปิด
สลับกันมือบลิด
อืม <laughs> สลับกัน เมื่อกี้นายเน่าตอนนี้ฉันเน่าแล้ว
เน่านะ จัวอืม เห็นวันสุดท้ายเอง ด้วยในอนิเมะ อ๋ออันนี้นี่แค่นี้ อืม
M U U
เออ เออ
ความสามารถพิเศษของราก็คือ ข้ากับราจะรวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง <laughs> ราโจมตี ก็อดเรดแคนนอน จงหายไปซะ
อือ
นี่จะบ้าหรือไง การพระเจ้ามายาถูกทำลายอย่างนั้นเหรอไม่จริง
เออประธานเฮลิคอปเตอร์มารับไปโรงพยาบาลแล้วเออ <chuckles> เออเออ เออ เออตายแล้วประธาน ไม่นับท่าน ท่านตายแล้ว
ตราแตก
ไอสัตว์ เอากูอีกแล้วนะมึงนะฮะ เอากูอีกแล้วใช่ไหม สองเรื่องเลยใช่ไหมทำกูเนี่ย ฮะ เรื่องแรกกูไม่ได้พูดไม่เป็นไร นี่ภาคสองกูยังตายอีกเหรอมึงทำอะไรกับกูเนี่ยมึงคิดไหมเนี่ยนัดเดียวกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์